จ้า มื้อนี้แม่เสถียรสิเข้าตลาดเด้อจ้า ไปต่อทะเบียนรถ <laughs> ไปต่อทะเบียนรถจ้า ชมวิวไปนำทางเนาะจ้าพี่น้องเนาะ โอ้ย วิวก็สวย <laughs> แดดก็ออก <laughs> วิวสวยงามมากเลย ทะเบียนรถสิ้นจ้า เอารถไปต่อทะเบียนรถ ไปต่อประกันนำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวชมนำกันเลย ไปเที่ยวชมนำกันเนาะจ้าเนาะ แม่เถียนมีข้าวไปขายนำ <laughs> เอาข้าวไปขายค่าน้ำมันรถ <laughs> แก่ข้าวมาขายโรงสีใหญ่พร้อมพี่น้อง <laughs> สิพาเที่ยวชมโรงสีใหญ่เด้อมื้อนี้เด้อ แม่เถียนมีข้าวมานำ มาทางลัดจ้ะ มาทางลัด มันจั่งค่อยใกล้ ไปต่อทะเบียนรถบ้านไผ่เด้อจ้า ไปเที่ยวบ้านไผ่นำแม่เถียนเด้อ มื้อนี้เด้อ <laughs> แม่เถียนพาไปเที่ยวตลาด นานๆ ทีสิได้เข้าตลาดพี่น้อง <laughs> ไปแต่ป่าอ้อยป่าข้าวหลาย นานๆ ทีสิได้ชมตลาดเนาะจ้าเนาะ มาตลาดก็พามาทางลัดดอกพ่อพร บ่ได้เข้าทางตลาดมันจ๋าเด้อจ้า ลัดท่งมา <laughs> ลัดข้ามท่งมาตลาดบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่จ้า มาต่อทะเบียนรถอยู่อำเภอบ้านไผ่เด้อจ้า ขนส่ง ขนส่งอยู่บ้านไผ่ บ่ได้ไปจังหวัดขอนแก่นดอก มาต่ออยู่อำเภอบ้านไผ่เด้อจ้าเด้อ คือแดดแท้ แดดจังเลย ถ่ายใส่แดด ยังบ่ทันได้ถึงโรงสีใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง อีกไกลบ่พ่อพร เที่ยวชมทิวทัศน์ไปนำเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ป่าอ้อยทางนี้ก็หลายอยู่ต้นนี้แหม ป่าอ้อยเพิ่นก็มีทางนี้ เบิ่งป่าอ้อยเพิ่น งามคือทางเฮาบ่ <laughs> คือส่ำกันนั่น ปีนี้บ่มีอ้อยงามดอกพี่น้อง งามก็แม่นอ้อยตุลาล่ะจ้ะ อ้อยตอบ่งาม ของผู้ใดก็ส่ำกันไปเบิด ฝนถิ่มช่วงเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้เนาะ ฝนถิ่มช่วง โอ้ย บ่มีแนวงามจักอย่าง มาตกก็มาตกเอาอีตอนนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ อ้อยเพิ่น ใกล้สิถึงโรงสีใหญ่แล้ว จักนาที เอาข้าวไปขายโรงสีใหญ่จ้า ใกล้สิถึงแล้ว <laughs> แม่เถียนสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเด้อ มื้อนี้แม่เถียนได้เอาข้าวมาขายน้อยๆ ถุงหนึ่งดอกจ้า ห้าหกเจ็ดถุงหนึ่ง <laughs> เป็นข้าวเก่าแหม มันกินบ่เบิด จ่งไว้ให้กิน กินบ่เบิด เลยเกี่ยวข้าวใหม่แล้ว เลยบ่อยากกินข้าวเก่าแหมจ้า เลยเอามาขาย เอาไว้กะนก นกไปเจาะขาดเบิดถุงปุ๋ย <laughs> แม่เถียนเลยแก่มาขายนำตั๊ว เข้าตลาดเอาข้าวมาขายพร้อม <laughs> มาเด้อ ไปกินก๋วยเตี๋ยว แม่เถียนสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว น้องกรณ์กินก๋วยเตี๋ยวนำแม่เถียนเด้อ น้องกรณ์เด้อ <laughs> แม่โจ้มากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> รอแต่กินหมูกระทะนำแม่โจ้ มันนานได้กินเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวรอไปก่อน <laughs> ขายข้าวหกถุงเอิ้นมากินก๋วยเตี๋ยวนำ <laughs> กำลังจะเข้าโรงสีใหญ่แล้วค่ะ ถึงแล้ว <laughs> กำลังสิฮอดโรงสีใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ไปขายข้าวนำกัน จักเพิ่นสิให้ราคาจักบาท ได้ค่าก๋วยเตี๋ยวบ่ก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพิ่นสิให้ค่าก๋วยเตี๋ยวอยู่ แม่เถียน บ่บู แม่เถียนก็ยังบ่รู้อยู่เนี่ย <laughs> สิได้ค่าก๋วยเตี๋ยวบ่น้อ เอาโรงสีใหญ่แล้วเด้อจ้าเด้อ ฮอดแล้วโรงสีใหญ่พู้นล่ะ เออ โรงสีใหญ่อะ แม่เถียนก็บ่ขายได้มาดอกจ้า โรงสีใหญ่ มีแต่ให้เพิ่นมาขายให้ คันหนึ่งออกใต้หน้าแล้ว มาเด้อ มาขายข้าวนำกันเด้อจ้า นี่แม่เถียนมาขายข้าวฮอดโรงสีใหญ่แล้วเด้อค่ะเด้อ พู้นล่ะ เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นเอาตากไว้แหมพี่น้อง ตาออนซอนนะจ๊ะเนาะ เพิ่นรับจากเฮา เพิ่นรับซื้ออันที่เฮาเกี่ยวแล้วแล้วแหมจ้ะ ที่เพิ่นเอามาขาย เพิ่นบ่ตากเด้ เกี่ยวแล้วเพิ่นเอามาขายเลยนะ เพิ่นซื้อข้าวเฮาดิบๆ แหม เพิ่นเอามาตากเอา เพิ่นซื้อโลเท่าใดบุนี่เนาะ เกี่ยวแล้วเอามาขายเลยก็ได้เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากขาย ดี ดีซุอย่างซุแนว เอา ไอ้เบิ่งน้องจ้อยมันเผลอบ่ได้เด้นะ ชมโรงสีใหญ่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้แม่เถียนพามาชมโรงสีใหญ่ พุ้นล่ะ รถมาขายข้าวเด้อจ้า อันนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นเอามาขายเลยแม่จ้ะ นี่ เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นเอามาขายเลย เพิ่นบ่ได้ตากเด้จ้ะ เกี่ยวเทออกจากรถเกี่ยวเอามาขายเลยแหมพี่น้อง ดีบ่พี่น้องว่าบ่ได้ตากยาก ดีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ นี่รถแม่เถียน <laughs> ห้าถุง <laughs> โอ้ มีหกถุง <laughs> เอาแม่เถียนมีหกถุง กินบ่เบิดเนาะจ้ะเนาะ ย้านนกจ๋อก็เลยเอามาขายนำเพิ่น อันนี้มานำกันจ้ะ มานำกัน อันนี้มานำกัน คันนี้สิไปต่อทะเบียนรถนำกันล่ะจ้ะ นี่ของแม่เถียน <laughs> นี่ว่า ป๊าด โรงสีใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ตาออนซอนเพิ่น แม่เถียนก็บ่ขายได้มาดอกจ้ะ โรงสีใหญ่ อันนี้ข้าวเปียกเพิ่นซื้อราคาเท่าใดเนาะนี่เนาะ ข้าวบ่ได้ตากนี่เนาะ เพิ่นให้ราคากันเท่าใดบุเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้ถามเพิ่น บ่ได้ถามว่าได้ราคาเท่าใด บ่กล้าเข้าไปใกล้เพิ่น มันเสียงดังโพด มาชมปลาถ่า โอ้ มีฮอดสาปลาพี่น้อง <laughs> ชมปลาถ่าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย โรงสีใหญ่ก็ใหญ่สมชื่ออีหลีอีหลอ ป๊าด เขานี่ ตาออนซอนคือหยัง ข้าวบ่ทันตาก เพิ่นรับซื้อ 12 บาทพะนะจ้ะ มาถามเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นรับซื้อ 12 บาท ข้าวบ่ทันได้ตากเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดสิเอามาขายก็เอามาเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย เพิ่นแก่มาขายเลยเด้ เพิ่นบ่ได้ตาก สีแล้วเพิ่นเอา เกี่ยวแล้วเพิ่นเอามาขายเลยแหม นี่งามงามพี่น้องมึงดู 12 บาทพะนะ เพิ่นซื้อ 12 บาท พอขายอยู่เด้เนาะ มันบ่ได้ตากแห้งแหม แม่นบ่ตา มันบ่ได้ตากแห้ง แม่นพอขายอยู่บ่ 12 บาท
มันก็ส่ำนี้ล่ะ
เออ เพิ่นซื้อเฮา 12 บาท แม่น เฮาความชื้นหลายเนาะ แม่น ความชื้นมันหลาย บัดซุมเฮาตากแห้งแล้ว เพิ่นซื้อเฮา 14 บาทนี่ 14 บาทเท่าใด 14 บาท 50 ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนูมาขายแหม ได้ 14 บาท 50 บ่แม่น ได้จักบาท
13 บาท 70
13 บาท 70 <laughs> บักข้าวเปียก 12 บาท ข้าวบ่ทันตาก ข้าวแห้งแล้ว 13 บาท 70 พะนะจ้ะ มันลงเนาะ ว่างหั้นได้หลายหลาย ว่างหั้นมาขายเทื่อที่แรกหลายๆ เดือนได้ 14 บาท 14 บาท 90 อันนี้เหลือ 13 บาท 70 พะนะพี่น้อง ลงหลายเนาะจ้ะเนาะ ลงหลายอยู่ ป๊าด ลงหลายเนาะ ข้าวแหม มันเห็นหน้าข้าวใหม่มาเนาะจ้ะเนาะ บัดข้าวบ่ทันตากเพิ่นได้ 12 บาท ความชื้นหลายๆ มันหนักดีแหม มันคือได้หลายแต่บัดข้าวแห้งแล้วคือได้ 13 บาท 70 หนึ่ง <laughs> ขายแบบใดดีพี่น้องว่า <laughs> ขายอันตากแล้วหรือบ่ทันได้ตากดีเนาะจ้ะเนาะ อันผู้ใดเฮ็ดขายก็น่าสิแก่มาขายโลดเด้เนาะ แม่เถียนว่า เพราะว่าความชื้นมันหนักดีนะ เพิ่นซื้อ 12 บาทอยู่แหม ผู้ใดสิขายก็แก่มาขายโลดเด้อพี่น้อง อย่าเอาไปตากเด้อ <laughs> จ้า แม่เถียนขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอรับชมคลิปให้แม่เสถียรพาเลาะแหน่เด้อจ้า ขอฝากแหน่จ้า ขอขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่มารับชมคลิปให้แม่เสถียรพาเลาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ